Level up, level up. พันกิโลก็ยังสบาย Level up, level up. วิ่งไปไกลไม่เคยจะพ่าย Level up, level up. เพิ่มพลังจุดไฟในกาย Level up, level up. ศัตรูมาเห็นก็คงละลาย <laughs> อยากเก่งต้อง level up เสื้อยืด Mononoke level up ใส่แล้วเก่ง ใส่แล้วเท่แน่นอน ของแท้ที่ร้านเว็บออนเท่านั้น ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Shopee ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เมื่อเช้าตอนตีสี่นะครับ เป็นแอดมินของ Steal Brainrot ตอนนี้สองทุ่มนะฮะ เป็นแอดมินของเกมขโมยปลานะครับ ขยันจัดแอดมินอีเวนต์มาก แอดมินขโมยปลาผมยังไม่เคยมา ยังไม่เคยเจอ มาดูว่าสองทุ่มแล้วแอดมินจะเป็นยังไงบ้าง ผมว่าต้องลบทุกอย่างที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปเลยฮะ ทุกตัวที่ไม่ได้ใช้ ยกเว้นตัวนี้ สิบสาม quadrillion เก็บไว้ ส่วนตัวอื่น ตัวนี้ลบไป ตัวนี้เสียใจด้วยนะ ลบไป ตัวนี้เสียใจด้วยนะ ลบไป โอเคครับ เก็บไว้แต่คาทูลู thank you เหลือแต่คาทูลู กับตัวให้เงิน ไม่อย่างนั้นที่จะไม่พอ ตั้งใจจะมาเจอตัวนี้เพราะว่าเป็นคาทูลูอีกร่างหนึ่ง น่าจะเป็นคนละอีเวนต์กัน อันนี้คือเต่า เต่าเต้นไม่เคยเจอฮะ เป็นดีเจเต่า เร่ง speed หน่อย ต้อง boost เซิร์ฟไหม boost สักหน่อยไหม คูณสองไปก่อนไป อ๋อ นี่ตัวใหม่เจ้าเต่าครับ เจ้าเต่าตัวใหม่ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้เต่าปีศาจ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนี่ คาทูลูดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวรอให้ใกล้ๆอีเวนต์มา เดี๋ยวค่อย boost คูณแปด Abyss มา Abyss ตัวนี้ตัวธรรมดาครับ เราต้องการสิบกว่า quadrillion เริ่มหรือยังเนี่ย มาหรือยัง เอ๊ะอ๋อปลาแอดมิน
Spinning fish.
ปลาแอดมิน <laughs> Spinning Fish โอ้ให้เงิน น้อยมาก
Spinning fish.
ปลาแอดมินที่ไม่มีอะไรเลย อันนี้ล่ะ อันนี้ก็แอดมิน ทา โก้
Taco fish.
ทาโก้แอดมิน เอาละเอาละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้หยิบมาเยอะเลย อย่างละตัวพอ ปลาแอดมิน ปลาแอดมินอย่างละตัวพอ อันนี้เป็นตัวหนึ่งไป โอเค แล้วก็เมื่อกี้ข้างบนใช่ไหม ปลาทาโก้ตัวหนึ่งโอเคครับ เรียบร้อย ปลาแอดมิน เอาละ super special เอาละเอาละ โอ้ลิฟออร่าอ๋อดีเจกับออร่ามาพร้อมกัน let's go let's go แอดมินเป็น dead อ๋อ นี่คือลิฟต์เหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้ spinning fish เป็นแอดมินปกติ อันนี้เป็น dead ไม่เก็บอ่ะ อันนี้คือเต่าแอดมินครับ โอ้ แอดมินเต่า แอดมินเต่า แต่ว่าให้เงินแค่หลักล้านอ่ะฮะ ไปเหยียบก่อน ไปเหยียบก่อนแป๊บนึง เหยียบ boost มา boost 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 เอาละ ปลาแอดมินสามตัวเรียบร้อย มีอีกไหมแอดมิน แอดมินเต่า แอดมินเต่า อ๋อ อันนี้ติดลิฟต์ อ๋อ ต้องผ่านอันนี้ใช่ไหม common common โอ้ ติด mutate เพียบเลย แล้วก็ปลาอีเวนต์ครับ ตัวนี้มีแล้วออร่า โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้แปด quadrillion ก็ยังน้อยอยู่ เป็น dead เลยนะ อันนี้ติด Rift หน่อย Rift Rift ติด Rift หน่อย น่าจะมากกว่าแปด quadrillion ติดไหม สิบห้ามาเลยครับ เยอะกว่าตัวเดิมฮะ ตัวฟาร์มเงิน ตัวฟาร์มเงินตัวใหม่ เอาละตัวเดิมก็ต้องลบไป ได้สิบห้ามา โอเคครับ โอ้โห มันดูไม่ทันเนี่ย มากันเยอะ มากันเยอะ โอ้ Blizzard น้ำแข็ง โอ้ อันนี้ Trillion Glacier Worm อันนี้เป็น โอ้ Quintillion โอ้ โอ้ คนละตัวกัน อันนี้ Ice Troller โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้คือตกกระป๋องไปเลยครับ แอดมินลบไปเลย แอดมิน ให้เงินเป็น อ๋อ quadrillion โถเอ้ย ดูผิด เลขหนึ่งโอ้ไอ้เราก็ตกใจ หรือว่าตัวนี้ Quadrillion Quadrillion จะตกใจสิ โถโอ้ยเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลยครับ อันนี้ก็แอดมินครับ เป็นเต่า ติด Rift ด้วย มีอีกตัวหนึ่งแอดมิน มีไหมแอดมินขาดอีกตัวหนึ่ง ให้เงินเป็น quadrillion โอ้ นี่ยี่สิบห้าเลยเหรอ Unstable Rift Blizzard โอ้โห ตัวนี้ดีกว่าครับ <laughs> อ่าอ่าโอเค โอเค โอเค อันอันนี้ลบไป อันนี้ลบไป อ่าฮะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ Ice Troller ตัวนี้ก็ลบไป โอเค มันต้องเก็บแล้วก็รีบลบ ไม่อย่างนั้นบ้านจะไม่ว่าง อันนี้ได้มาแล้ว Rift Stalker ได้มาแล้ว Secret อะไรไม่เก็บแล้วนะฮะ ธรรมดามาก อันนี้ห้า quadrillion อันนี้ Secret ปกติ ไม่มีอะไร อันนี้เก็บแล้วใช่ไหม Taco Fish เก็บแล้ว ไหนคูณเก้าสิบเก้าโชคจะมาหรือยัง โอ้ หมดแล้วเหรอ Taco Taco Time แอดมิน Spinning Fish มีแล้ว มีหมดแล้ว spawn มาทีละสี่ห้าตัว แสดงว่าสำหรับเซิร์ฟปกติใช่ไหม จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช่ไหม ในเซิร์ฟปกติ ปลาแอดมิน โอ้ นี่ ขาดสองตัวนี้ครับ ยังไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ที่รออยู่ โอ้ นี่คือ Blood Moon Event สองจุดสามสี่ quadrillion ฮะ แต่เรามีแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็น golden ลบไปแล้วด้วย The Blood Moon โอ้ มาอีกแล้วครับ Blood Moon สองจุดสามสี่ quadrillion แล้วก็ตัวเดิม แล้วก็ตัวนี้ Deep อืม อันนี้คือ สิบสี่ quadrillion ตัวนี้ให้เยอะนะ โอ้ Cthulhu มาแล้ว อันนี้เป็น Blizzard ครับ เก็บมาเลยครับ Cthulhu Blizzard พื้นลื่นมาก เดินระวัง อ่ะ spawn มา spawn มา spawn มา ลบไปแล้วเรียบร้อย ตัวใหม่มาแล้ว ข้างบนเริ่มเต็มหรือยัง ข้างบน เดี๋ยวต้องลบตัวนี้ โอเค มีอีก สามสี่ ที่ ยังมีที่ว่างอยู่เล็กน้อย อันนี้ สิบสี่ quadrillion อันนี้ trillion คูณเก้าสิบเก้าโชค เออมาสักที ต้องให้ตาม มาได้แล้วคูณเก้าสิบเก้ามาได้แล้วครับคูณเก้าสิบเก้า หนึ่งนาทีครับผมเรียบร้อยฮะมาแล้ว มีเวลาหนึ่งนาทีครับ มีเวลาหนึ่งนาทีอันนี้วอย อันนี้อีเวนต์อันนี้อ่าฮะอันนี้ สองจุดแปด หนึ่งจุดสามสอง Cosmic Legendary Mythic Deep เรารอคาทูลูอย่างเดียวเลยจะมาไหมคาทูลู โอ้สีแดงเป็น Ancient Bandit มาเลย โอ้โห ตัวใหม่ละตัวใหม่ เฮ้ย อย่าลื่นสิพื้น อันนี้ Secret Secret คาทูลูคาทูลูคาทูลู คาทูลู เร็ว ออร่าโบทโอ้ไปแล้ว ไม่เจอคาทูลู ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ boost เซิร์ฟเองยังได้เยอะกว่าอีกนะ ใช่ไหมหรือว่าเขาปรับ อันนี้คูณก็สิบเก้าเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าก็ไม่มีอะไร Taco Fish โอ้วอยเวลตัวนี้ไม่เคยเจอ อีเวนต์ เท่าไหร่นะ สองจุดแปดห้า quadrillion นะครับ เป็นอีเวนต์ตัวนี้ใช่ไหม ได้มาเกือบทุกตัวแล้วนะขาด คาทูลูนะครับ ร่างโหด ตัวนี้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  โอเค คาทูลูร่างโหดเมื่อไหร่จะมาคาทูลู ครับผมผมยังยืนรออยู่นะครับ คุณคาทูลูครับ ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ในอีเวนต์ไหนตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว ผมรอคุณอยู่ แต่ boost เซิร์ฟ Robux ก็ไม่มีคูณสี่ที่มีอยู่ก็ใช้ไม่ได้เขาบอกว่าที่คูณอยู่ในเซิร์ฟน่ะเยอะกว่าอีกนะ อือฮึทำไมทำไมมาเยอะจัง <laughs> ทำไมมาเยอะจัง Aura Farming นี่ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ โอ้คูณสี่ให้ขอบคุณมาก แอดมินคูณสี่ บัตแวร์ อะ ลบไปหมดเลย โอ้คาทูลูมาอีกแล้วแมกมา คาทูลูแมกมาไปไปไป ครับผมอีเวนต์คาทูลูมานะฮะแต่ว่าไม่น่าจะใช่อีเวนต์นี้มั้ง อาจจะเป็น Rift หรือว่ากาแล็กซี่ ที่เป็นตัวใหม่อ่ะ นี่ชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะเขายังไม่หยุดนะครับ ดูท่าทางแล้ว อ่าไปแล้วฮะคูณสี่ไม่มีแล้ว มีกาแล็กซี่กับ Blood Moon อ่ะนี่คือปลาที่ให้เงินเยอะที่สุดนะฮะปลาน้ำแข็งเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ต่อไปเกมอะไรดีแอดมินอีเวนต์